การภาวนาเนี่ยมันมาจากพลังในตัวเรา พลังความตั้งมั่นตั้งใจที่เราได้ปฏิบัติด้วยตัวเราเอง มีเงินก็ซื้อไม่ได้ ต้องปฏิบัติด้วยตัวเอง และให้เข้าใจเลยนะว่าถ้าชีวิตเรายังไม่ดีขึ้น เราติดวิบากกรรมอะไร เรามีความทุกข์ เรามีความท้อ เรามีความเหนื่อย เรามีความล้าในชีวิต เราสิ้นหวัง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ หันมานั่งสมาธิ หันมานั่งดูจิตใจตัวเราเอง หันมานั่งปรับ พลัง พลังลบที่อยู่ในตัวเราอะ ความคิดลบ หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าชีวิตเราที่ผ่านมามันมีอะไรที่เรียกว่าเลวร้ายอย่างไร มานั่งสมาธิแล้วทบทวนดู แล้วอยู่กับปัจจุบัน อยู่ปัจจุบันขณะ ณ ขณะนี้ ปัจจุบันเรานั่งสมาธิอยู่ จิตเราต้องไม่ไปคิดถึงเรื่องอนาคต หรือว่าไปกังวลกับอะไรที่เรียกว่าอยู่ที่บ้าน ณ เวลานี้เรานั่งสมาธิจิตเราต้องอยู่ที่ลมหายใจเรา หรือว่าอยู่ที่กำหนดจิตตรงกลางระหว่างคิ้วที่อาจารย์แม่บอกว่าให้กำหนดตรงกลางระหว่างคิ้วแล้วนับตัวเลขช้าๆ หนึ่งถึงสิบช้าๆ ตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่เรียกว่า ดึงพลังจิตเราให้มีความตั้งมั่นในการทำสมาธิได้ได้ยาวนาน หรือว่าดูลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกรู้ ดูลมหายใจเข้าว่ายาวแค่ไหน ออกยาวแค่ไหน มันเท่ากันไหมในแต่ละครั้ง เราฝึกตัวเองให้ได้ พาตนเองปฏิบัติให้ได้ วิบากกรรมความเหนื่อยความทุกข์ความท้อ เงินทองไม่ลื่นไหล โชคลาภไม่มี สิ่งดีๆไม่ปรากฏ มันก็จะเปิดให้เราได้ เพราะอะไร บางครั้งเราอาจจะติดวิบากกรรม อับโชค เพราะอะไร เราไม่ได้ปฏิบัติ เราใส่บาตรอย่างเดียว ใส่บาตรยังไม่ค่อยจะทำเลย แต่บางทีบางครั้งเราอาจจะไปวัด นานๆเดือนละครั้ง ไม่ได้ทำทุกวัน แล้วสมาธินี่ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง บางคนไม่เคยทำเลย วันนี้เราได้หันมา หันมาดูใจเราดูจิตเรา แล้วหันมานั่งปฏิบัติทำความดีตรงเนี้ย ไม่ได้เสียเงินด้วย แต่ต้องเสียเวลาเท่านั้นเอง เสียเวลาที่เราจะต้องหันมาปฏิบัติ หันมาดูใจเราเอง หันมาดูจิตตัวเราเอง หันมาเพ่งพิจารณาว่า เรามีความเรียกว่าสับสน อารมณ์ความรู้สึกเราเป็นอย่างไร อารมณ์ความรู้สึกเรา มีความเรียกว่า ร้อนรน กระวนกระวาย เหนื่อยล้า หรือว่าอย่างไร มันเป็นเพราะอะไร สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกท้อในชีวิต มันเกิดจากอะไร เรามาพิจารณาดูว่าต้นเหตุแห่งทุกข์มันคืออะไร มันเป็นเพราะตัวเราใช่ไหม หนี้สิน ภาระต่างๆ เกิดจากการที่เราใช้เงินเยอะเกินไปไหม คู่ครองที่ไม่สมหวัง หรือว่าอะไร เกิดจะเป็น ตัวเราใช่ไหม เราก็ต้องแก้ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นแล้วสมาธิทำให้เรามีสติ และทำให้เรามีปัญญา ทำให้เราแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้ ประโยชน์ของสมาธิก็คือทำให้เรา ได้รู้จักตัวเอง และเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และทำให้เราจิตสงบแล้วก็วางได้ ไม่ไม่มีความโลภ ละกิเลสได้ ความโลภ ความโกรธ ความหลงมันน้อยลง เรียกว่าตัณหาราคะก็น้อยลง เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเรายึด ยึดในอารมณ์ความรู้สึก ยึดในความต้องการ อยากให้คนนี้รักเราจนวันตาย มันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนต้องตายจากกัน ไม่ตายจากกันจากเป็นก็จากตาย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปยึดว่าเขาจะต้องเป็นของเราตลอดไป แม้แต่ร่างกายยังไม่ใช่ของของเราเลยลูก ร่างกายวันหนึ่งอ่ะ ถ้าพรุ่งนี้เราไม่ตื่นมาหายใจ เราไปได้เพียงจิตวิญญาณ จิตวิญญาณ เอาแต่เพียงจิตวิญญาณที่มีบุญและบาปไปเท่านั้นเอง ร่างกายก็เอาไปไม่ได้ เสื้อผ้า ของใช้ นาฬิกา สร้อยแหวน ก็เอาไปไม่ได้ สามีหรือภรรยาหรือแฟนเรา ก็ไม่ตายตามไปกับเราด้วยหรอกนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะไปกับเราได้ ก็คือบุญกับบาป เราสร้างบาปไว้แค่ไหนมันก็จะไปกับเรา ก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปอีก แต่ถ้าเกิดเราสร้างบุญกุศลเยอะ บุญตรงนั้นก็จะไปกับเรา แม้แต่เรายังไม่ตาย กรรมที่มีมาเนี่ย มันกำลังเรียกว่าถาโถมเราอยู่ ความเหนื่อยล้าก็ถาโถมเราอยู่ แต่เราสร้างบุญกุศลเนี่ย บุญกุศลที่เราได้ ปฏิบัติในวันนี้และตลอดมาที่เราตั้งใจเนี่ย มันจะช่วยผลักดัน ผลักดันวิบากกรรมที่เรามีเนี่ยให้คลี่คลาย และเราก็กลายเป็นคนที่เรียกว่ามีความสุขมีความสำเร็จมากขึ้น มันจะหายจากความทุกข์ ปลดเปลื้องทุกข์ แล้วก็มีความสุขได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว ในวันนี้ และนับจากนี้ต่อไป ก็ขอให้หันมาใส่ใจแล้วก็กลับมาภาวนารักษาศีล ปิดวาจา ปิดอารมณ์ความรู้สึกที่มันรั่วไหล ที่มันพาเรา เรียกว่าไปไกลจากความเป็นคนที่มีศีลภาวนา หรือการที่เราปฏิบัติบูชาในความดีเนี่ย มาบำเพ็ญเพียร แล้วจิตเราก็จะมีพลัง เราก็จะมีความสุขความสำเร็จมากขึ้นจากนี้ไปนะ สาธุ